สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จูจะพามาชมหมู่บ้านนะคะ ที่ upscale ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยจะต้องโชว์ ไอ ดี นะคะ เพื่อแลกบัตร แล้วเขาก็จะให้บัตรมาเพื่อไปสแกนที่ gate ที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้าน อันนี้คือจูเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะติดน้ำส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีสนามกอล์ฟด้วย ปกติถ้าไม่มีธุระหรืออะไรก็จะเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้โชคดีนะคะ มีธุระได้มาทำ <laughs> ที่นี่ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูบ้านแต่ละหลังดิ โอ้โห มันว้าวมากทุกคน แล้วที่นี่นะคะก็ยังมีท่าเรือนี่ทุกคน เขาก็จะมาจอดเรือกันนะคะ เนี่ยจูซูมให้ดูเนาะ อันนี้จูถ่ายจากบนสะพานก็อาจจะไกลนิดนึงนะคะ แต่แบบโอ้ มันหรูหรามากเลยทุกคน ข้างในนะคะจะแบบสะอาดแล้วก็ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน upscale ขึ้นมาเนาะ การดูแลเขาก็จะค่อนข้างดีนะคะ ราคาบ้านที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบหลักล้านขึ้นไปนะคะ ถามว่าเออราคานี้ได้บ้านขนาดนี้ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับ area แล้วก็รัฐที่อยู่นะคะ เพราะว่าบางรัฐเนี่ยราคาบ้านต่อให้เป็นแบบหลักล้านนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่พื้นที่ที่จูอยู่เนี่ยราคาบ้านที่เป็นหลักล้านขึ้นไปเนี่ยถือว่าแบบได้บ้านหลังใหญ่มากๆ แล้วก็ค่อนข้าง upscale ก็คือแบบพอมีฐานะเลยค่ะทุกคน